เหมือนเป็นเศียรพ่อปู่นะ นี่ฮะ อยู่ติดกับ หินงอกหินย้อยด้านบนนะโอ้สวยงามดูเข้มขลังมากครับ ขออนุญาตนะครับ ผมเพิ่งสังเกตตรงนี้ เป็น เหมือนกับเสาหินนะครับเป็นรูป เป็นรูปงูใหญ่นะทุกคน ด้านบนเนี่ยเป็น หินงอกหินย้อย สวยงามมากๆครับ เห็นไหมฮะสาธุนะครับขออนุญาตนะครับจุดนี้จะมีเป็นองค์ปู่ฤาษีนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้น อ่าเป็นพญางูใหญ่ครับทุกคนเจอตัวเลขด้วย สี่สาม ตรงนี้เขียนว่า หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด ฮะ เห็นไหม ต้องคานออกมาครับ ครับจะมีป้ายว่าทางลงถ้ำ เจริญธรรมนะฮะทุกคน ป้ายอยู่ตรงนี้แล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนล่ะ โอ้ แคบมาก จุดนี้จะมีเป็นอ่าชุดไทยนะครับเป็นชุดไทยโบราณแล้วก็จะมีเป็น อ่า หินงอกหินย้อยนะครับนี่ฮะแล้วก็จะมีเป็น น้ำนะที่หยดลงมาจากด้านบนครับแต่ทางวัดก็จะเอาเป็นโอ่งฮะมาลองน้ำไว้ครับคาดว่าจะเป็น น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคน โอ้สาธุครับขออนุญาตนะครับนี่ครับ เป็นศาลตะเคียนนะครับศาลเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ด้านหลังจะมีเรือด้วยนะน่าจะเป็นเรือโบราณนะทุกคน สวยงามมาก
เลี้ยวซ้าย ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
Channel นะครับตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับมาเที่ยวนะครับทำบุญไหว้พระที่วัดถ้ำเจริญธรรมนะครับนี่ถึงซุ้มประตูวัดแล้วครับสำหรับวัดถ้ำเจริญธรรมนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหญ้านะครับอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับทุกคนนะครับอ่าผมมาถึงแล้วนะครับเข้ามาในเขตวัดแล้วครับโอ้โหทุกคนดู บรรยากาศ เงียบสงบร่มรื่นมากทุกคนสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าไม้นะครับต้นไม้เยอะแยะสวยงามมากสีเขียว สวยงามมากเลยครับทุกคน วัดนี้ก็ ที่ดูในรีวิวนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
จะมี วัดนี้จะมีถ้ำที่สวยงามแล้วก็ถ้ำค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับทุกคน ครับอ่าเดี๋ยวผมหาที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับทุกคนโอเคครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
ทุกคนครับผมมาถึงที่วัดถ้ำเจริญธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเลยครับ วัดเนี้ยค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะต้องขับรถเข้าไปด้านในอีกครับ ตรงนี้ผมจอดให้ทุกคนชมบรรยากาศ ตรงนี้มันเป็นอันเป็นเหมือนกับอะไรครับ คล้ายๆลูกนิมิตองค์ใหญ่ฮะ เห็นไหมฮะ จะมีลายมังกรด้วยทุกคน สวยมากเลย นะฮะส่วนด้านนี้จะเป็นป้ายวัดนะครับนี่ฮะ วัดถ้ำเจริญธรรมนะ สวยงามมากครับทุกคน นี่ครับด้านหลังเป็นอุโบสถนะฮะ นี่โหบรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระที่ บนอุโบสถกันครับทุกคน โอ้ สวยงามมากครับ ดูฮะทุกคนโห ดูลวดลายภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะ สวยมาก เนี่ยครับ โอ้สวยงามมากครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ลงไปสอบถามทาง อ่า ทางพระอาจารย์นะครับ ท่านก็ได้แจ้งว่าขับรถขึ้น ไปตรงปากถ้ำได้เลยนะครับ ทางขึ้นถ้ำจะอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันครับทุกคน โอ้มีบันไดพญานาคด้วยฮะ สวยงามร่มรื่นมาก ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นศาลตะเคียนนะครับ เป็นศาลตะเคียน ทุกคนครับระหว่าง ทางที่จะขึ้นนะครับ ผมเจอเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็เลยเลยพาทุกคนมากราบไหว้นะครับขอพร นะครับ ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนกันครับนี่ฮะ โอ้สาธุครับขออนุญาตนะครับนี่ครับ เป็นศาลตะเคียนนะครับศาลเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ด้านหลังจะมีเรือด้วยนะน่าจะเป็นเรือโบราณครับทุกคน นี่ครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะฮะ ดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากครับทุกคน ส่วนด้านนี้จะเป็นน่าจะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ไปไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ แต่ที่ผมสอบถามทางเจ้าหน้าที่มาเนี่ย สามารถขับรถขึ้นไปได้นะ ผมก็เลย กะว่าเดี๋ยวจะขับรถขึ้นไปครับทุกคน นี่ตรงนี้จะมีเป็นบันไดพญานาคด้วยนะครับ นี่ฮะทางขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะ นี่ฮะ จุดนี้จะมีเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประดิษฐานอยู่ครับทุกคน นี่ฮะ ทาง อยู่ข้างบันไดพญานาคนะครับทุกคน นี่ฮะ ว้าว สาธุครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นพระพระพุทธรูปประดิษฐานนะครับ ผมพาไปดูตรงนี้นะ เนี่ยครับจะเป็นบันได บันไดพญานาคนะครับทุกคน นี่ฮะ สวยงามมาก ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันครับ นี่ฮะจะมีทางจะเป็นถนนขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะฮะทุกคน อ๋อขวามือจะเป็นคล้ายๆพ่อพ่อปู่ฤาษีนะครับนี่ฮะ ว้าวบรรยากาศร่มรื่นมาก อ๋อประมาณตรงนี้เลยนี่ครับผมเจอทางลงถ้ำแล้ว ทุกคนครับตอนนี้ผมขับรถขึ้นมาบนเขานะครับนะฮะมาอยู่ด้านหลังองค์พระประธานองค์ใหญ่นี่ฮะ นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังตรงนี้นะตรงนี้จะมีเป็นอ่าศาลนะครับศาลพ่อปู่ทัศโกครับขออนุญาตนะครับ สาธุนะครับขออนุญาตเข้าไปชมเที่ยวถ้ำนะครับเนี่ยครับจะอยู่ตรง ทางนะครับจะมีป้ายว่าทางลงถ้ำ เจริญธรรมนะฮะทุกคน ป้ายอยู่ตรงนี้แล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อผมเจอแล้วโห นี่ทุกคนดูบันได ทางลงถ้ำนะทุกคน โอ้ แคบมาก แต่ดูในรีวิวเนี่ยด้านในกว้างนะฮะ โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราลงไปกันครับ โอ้ทาง บันไดค่อนข้างชันนะครับแต่ว่าไม่ได้ลึกมากนะทุกคนไม่กี่ก้าวเองครับ แต่ว่ามันชันมากทุกคน อืม อันนี้แค่เบสิกครับลงมาเจอบันไดอีกชั้นหนึ่งทุกคนนี่ นี่ฮะ นี่ทุกคน เมื่อกี้เบเบฮะอันนี้ของจริงครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะเพราะผมต้องใช้มือในการจับนะครับ นี่ทุกคนให้ดู บรรยากาศในถ้ำ นี่ทางที่เราขึ้นมานะเป็นปล่องเล็กๆเองครับเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีไฟแสงสว่างนะครับก็ อ่าไม่มืดมากครับ นี่เดินเข้ามา ผมเดินเข้ามาด้านในขออนุญาตนะครับ โอ้ด้านในสวยมากคน โอ้ตรงนี้มีทางลงไปได้อีกนะ เห็นไหมแต่มันไม่มีแสงสว่างนะครับไม่มีไฟแสงสว่าง นี่ครับบรรยากาศ ที่เราขึ้นมาว้าว ขออนุญาตนะครับ วัดถ้ำเจริญธรรมนะครับทุกคน โอ้สวยงามมาก ข้างในกว้างใหญ่มากครับทุกคน ดูฮะ ตรงจุดนี้จะมีเป็นองค์ปู่ฤาษีนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้น เป็นพญางูใหญ่ครับทุกคน ดู เป็นถ้ำที่ เห็นแล้วเป็นถ้ำที่แบบ เข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์มากครับทุกคน โอ้สวยมากครับ ดูหินงอกหินย้อย เห็นไหม โอ้สวยงามมาก สวยงามมากทุกคนดู โอ้โหผมไม่แน่ใจเลยว่าต้องไปจุดไหนก่อนเนี่ย ดูฮะอันนี้ให้ชมบรรยากาศโดยรวมก่อนนะ ว้าวจุดนี้จะมีเป็น ชุดไทยนะครับเป็นชุดไทยโบราณแล้วก็จะมีเป็น หินงอกหินย้อยนะครับนี่ฮะแล้วก็จะมีเป็น น้ำนะที่หยดลงมาจากด้านบนครับทางวัดก็จะเอาเป็นโอ่งฮะมาลองน้ำไว้ครับคาดว่าจะเป็น น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้มันจะเป็นรากไม้นะ ชอนชัยออกมาจากด้านด้านบนครับทุกคน โอ้สวยงาม ถ้ำใหญ่ครับ สวยงามมากว้าว คือผมไม่รู้เลยว่าจะต้องเดินไปจุดไหนก่อนฮะ โอ้ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ตรงนี้จะเป็นปล่องนะเห็นไหมฮะ เป็นปล่อง แสงทะลุออกมาได้ครับ โอ้สวยงามมาก ไปครับ ไปชมบรรยากาศ รอบกัน ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังองค์พ่อปู่ฤาษีนะครับ ขออนุญาตนะครับดูหินงอกหินย้อยฮะ สวยงามมาก แล้วก็ดูเป็นรากไม้เห็นไหม เป็นรากไม้ โอ้ตรงนี้เป็นเสาหิน สวยมากทุกคนดู ค้างคาวเยอะนะทุกคน นี่ฮะตรงนี้จะมีค้างคาวบินออกมา ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ตันแล้วฮะไม่มีอะไร ดูครับหินงอกหินย้อย สวยมาก จุดนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถไปได้อีกไหม นี่ครับทุกคน อ๋อน่าจะเป็นทางตันแล้วครับ น่าจะตันตรงนี้ฮะ โอ้สวยงามครับ ว้าว ไปครับแต่เราไปชมจุดอื่นกันต่อครับทุกคน โอ้เป็นถ้ำแบบธรรมชาติอยู่เลยนะ เนี่ยฮะดูพื้นดินจะเป็นดินแบบธรรมชาติอยู่เลยไม่มีการ เทพื้นอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคน สวยงามมากดูฮะ ว้าว จุดนี้จะเป็นเหมือนกองหินนะทุกคนเป็นกองหิน โอ้ตรงนี้สวยครับ เนี่ยฮะเหมือน เหมือนเหมือนเป็นสัตว์อะไรสักอย่างครับทุกคนเนี่ยฮะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมตรงนี้กัน เนี่ยครับเหมือนเหมือนเป็นกองหินเห็นไหม โอ้สวยงามสวยงามครับ โอ้ดูรากไม้เห็นไหมฮะรากไม้ ใหญ่มาก ว้าว ขออนุญาตนะครับ สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นกองหินแบบเหมือนหินที่มันถล่มลงมาเมื่อ นานมาแล้วอะครับทุกคน นี่ ตรงนี้ด้านบนนะ ชึบ อ๋อนี่ฮะ สวยนะทุกคนดู ว้าว เหมือนจะเป็นทางไปได้อีกนะ นี่ฮะทุกคนจุดนี้จะมี เป็นทางเดิน เป็นทางเดินเข้าไปนะฮะ เห็นไหมเนี่ยฮะที่เรามาจากด้านบนตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ ไปได้อีกลึกเลยฮะ แต่ผมไม่กล้าขึ้นไปเพราะดินมันนิ่มๆกลัวมันถล่มลงมาทุกคน เห็นไหม ไปได้อีกลึกเลย ว้าว สวยงามมาก แต่ผมไม่กล้าขึ้นไปนะเพราะว่าดินมันค่อนข้างนิ่มฮะเนี่ยดินตรงนี้นิ่มๆนะ โอ้ด้านบนสวย เห็นไหม เนี่ยทุกคนดูดินมันจะแบบ ร่วนๆอะร่วนๆนิ่มๆเห็นไหม ไปฮะเดี๋ยวเราไป ชมจุดอื่นกันต่อครับ โอ้ดินนิ่มมาก คือดินร่วนมากครับตรงจุดนี้ อึ๊บ อ่าโอเค โอ้สวยงามมาก ดูหินงอกหินย้อยทุกคน ว้าว จุดนี้ก็สวยครับ นี่ครับ สวยงาม ตรงนี้เหมือนเป็นโพรงเล็กๆนะ อ่า แล้วก็ผมเจอเป็นเตา เตาถ่านจุดนี้ด้วยครับ แล้วตรงนี้จะมีเป็น เป็นตัวหนังสือเขียนอยู่นะ เดี๋ยวผมอ้อมไปด้านนู้น นี่ทุกคน ตรงนี้ผมเจอเป็นเสานะครับ เสาหินงอกหินย้อย ซึ่ง น่าจะหักไปนะครับ เนี่ยฮะ หักไปบางส่วน ขออนุญาตนะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นทาง อ๋อ ทะลุไปกับถ้ำตรงนู้นได้ โอ้ สวยมาก โอ้ สวยครับทุกคนดู ขออนุญาตนะครับ ดู เป็นประกายเลยเห็นไหม อืม สวยมาก ว้าว ขออนุญาตนะครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นทางเล็กๆฮะ เหมือนกับเขาจะทำบันไดขึ้นไปข้างบนได้นะ เห็นไหมฮะ แต่บันไดค่อนข้างชำรุดละ อ๋อ จุดนี้ผมเจอเป็นเสื่อปูอยู่นะครับ น่าจะเป็นที่ อ่า นั่ง ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะ เนี่ยครับ ก็จะเจอบันไดนะ เป็นบันไดเก่านะ ประมาณนี้ครับทุกคน เนี่ยฮะ โอเคครับ จุดนี้ก็ประมาณนี้ โอ้โห ผมต้องคลานเลยนะทุกคน เห็นไหม ต้องคลานออกมาครับ ชุบ โอ้โห ตรงนี้สวย ทุกคนครับ ตรงนี้จะเป็น หินงอกหินย้อยนะ ดูฮะ แล้วก็มีเป็นน้ำหยด น้ำหยดลงมาจากด้านบนด้วยเห็นไหมฮะ เห็นไหม ว้าว สวยงามมาก ดูฮะ โอ้ จุดนี้ด้านในเขาสวยนะ ว้าว น่าจะตันแค่ตรงนี้ครับทุกคน นี่ฮะ มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามมากครับ อืม สวยมาก สวยงามมากทุกคน ไปฮะทุกคน ผมมายืนอยู่ตรงจุดที่เป็นชุดไทย จุดกึ่งกลางถ้ำอีกครั้งนะครับ ผมเพิ่งสังเกตตรงนี้เป็น เหมือนกับเสาหินนะครับ เป็นรูป เป็นรูปงูใหญ่นะทุกคน ด้านบนเนี่ยเป็น หินงอกหินย้อย สวยงามมากๆครับ เห็นไหมฮะ สาธุนะครับ ขออนุญาตนะครับ สวยงามมาก นี่ฮะ แล้วก็จุดนี้นะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่นะทุกคน สวยงามมากทุกคน ว้าว สวยมาก เห็นไหมฮะ เจอตัวเลขด้วย สี่สาม ตรงนี้เขียนว่า หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด ฮะ โอ้สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะตันแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วครับ เนี่ยครับ แต่ว่าให้ชมความงามของ หินงอกหินย้อยนะ สวยมากครับ ดูผมให้ทุกคนดูหินมันน้ำมันหยดลงมาฮะ เกิดเป็นหินงอก อันนี้เป็นหินหินงอกที่กำลังเกิดใหม่นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยน้ำจะหยดลงมาจากด้านบน เนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะ เห็นไหม เนี่ยฮะ หยดลงมาแร่ธาตุมารวมตัวกันครับทุกคน จะเป็นหินงอกในอนาคตนะ ว้าว โอเคครับ เราไปจุดอื่นกันต่อครับทุกคน สวยงามมาก อันนี้ก็ใช่เห็นไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พ่อปู่ฤาษีครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดทางขึ้นที่เราขึ้นมา แต่เดี๋ยวเราไปตรงนู้นฮะ ผมเริ่ม หลงทิศแล้วทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้ อ๋อ ด้านนี้เราก็ชมไปแล้วสิ อ๋อ โอเค ก็ ครบถ้วนแล้ว เป็นอันว่าครบถ้วนครับทุกคน สวยงามมาก อ๋อ นี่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 พาทุกคนมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามนะ เห็นไหมทุกคน ตรงนี้ผมเจอนะครับ เป็นหินงอกหินย้อยนะ ด้านล่างเนี่ยเหมือนเขาจะมี มีปั้นเป็นรูปเศียร น่าจะเป็นเศียรพ่อปู่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เหมือนเป็นเศียรพ่อปู่นะ นี่ฮะ อยู่ติดกับ หินงอกหินย้อยด้านบนนะโอ้สวยงามดูเข้มขลังมากครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับทุกคนก็ด้านในถ้ำนะครับก็ ครบถ้วนนะครับสวยงามมากเลยทุกคนโหดูเหงื่อผม สวยงามมากครับดูเข้มขลังมากนะครับถ้ำใหญ่นะถ้ำกว้างใหญ่ทีเดียวครับไม่เล็กนะทุกคน นะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเราไปชม ส่วนอื่นๆของด้านบนด้านบนวัดนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยว ไปเจอกันอีกทีด้านบนเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนผมขึ้นมานะครับถึงปากถ้ำเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยฮะ ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับตามรอยผมมาก็มาไม่ยากนะครับขับรถจากวัดนั้นแล้วก็อ้อมมาทางด้านหลังครับขึ้นเขามานะครับผ่านศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเราก็จะมีทางขึ้นฮะขึ้นเขามาอ้อมนะครับแล้วก็มาจอดตรง หลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีป้ายอยู่ตรงข้างๆศาลนะเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปชม ส่วนอื่นๆนะครับ ของวัดกันทุกคน สวยงามเนาะว้าว ดูเหงื่อผม โอ้ ด้านในสวยมากครับดูเข้มขลังแล้วก็แบบ ศักดิ์สิทธิ์ มีความ ขนลุกพอสมควรเลยนะฮะด้านใน ตรงนี้ตรงนี้ครับเป็น พระประธานองค์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ จะเป็นจุดชมวิวด้วยครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปชมนะ นี่ครับ จะเดินขึ้นมาก็ได้นะครับก็เดินขึ้นมาทางบันไดพญานาค นะฮะที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ นี่ฮะเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับนี่สมเด็จพระศรีเพชรธรรมวัฒน์ ธรรมวัฒน์ศาสดาครับทุกคน สวยงามมาก ดูวิวด้านล่างครับ นี่ฮะจะเดินขึ้นมาทางนี้ก็ได้นะ อ่าเดินขึ้นมาทางนี้ก็ได้ครับ ตรงริมซ้ายมือครับริมซ้ายมือตรง ตรงบริเวณตรงนู้นนะครับจะเป็นศาล เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นะฮะ ว้าวสวยงาม ด้านข้างหลวงพ่อโตนะครับจะมีเป็นฆ้องนะครับเราสามารถ มาตีฆ้องได้นะครับทุกคนนี่ โอเคครับทุกคนนะครับ ก็สำหรับวัดถ้ำเจริญธรรมนะครับ ที่ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ สวยงามโหในถ้ำดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ